อุ้ยเพิ่งเข้ามาบ้านพี่น้องค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน ฮ้อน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  ฮ้อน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 โอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตก โอ้ย ไปซื้ออัน ตอนไปรับลูกนะจ๊ะ แวะซื้ออัน โอ้ยสมุดการบอกนักกระเป๋าพี่น้องค่ะ นัก สมุดการหลอกการเรียน ส่วนอันนี้ก็เป็นเล่มใหม่ อันนี้มือสอง อันนี้ก็มือสอง อันนี้ มือแรกพี่น้องคะ <coughs> นักมือแรกเงิน500 520เดี๋ยวแม่ต่ายเก็บสมุดก่อนนะจ๊ะ เอานี่ปิดสักก่อนสิ สัว ซื้อโคลามาไว้ให้ลูกน้ำเนาะจ้ะโคลาว่าสันเป๊ปซี่เป๊ปซี่รสมะม่วงจ้ะ นานๆที่เด็กๆก็จะได้กินเนาะ แล้วก็อันนี้ก็บ่มีหยังดอกเครื่องสำอางแน่ในนี่ล่ะ บ่มีหยังดอกจ้ะ ซื้อส้ม สองลูก สองลูกพี่น้องว่าเท่าไหร่ โลละ25โคนสองลูก18มันหนักเลยพี่น้องลูกบักใหญ่หนึ่งนี่ เนี่ย ใหญ่กว่ากำปั้นเฮาอีกใหญ่กว่ากำปั้นหนูอีกโอ้ย มันลูกใหญ่พี่น้องมันหนักสองลูกนี่ก็18โคนแล้ว คือซ้ำนี่ วิตามินซีแล้วก็ น้ำอัดลมอันนั้นรส มะม่วงมังโก้เนาะจ้ะเนาะ เอานี่ออก บัดที่นี่เปิดพร้อมกันได้บัดนี้ได้ ซองขาวอีแม่ได้ซองขาวจากโรงพยาบาลอีหยังไม่รู้ไม่ทราบ หายใจยังบ่ทันได้ทั่วอยู่พี่น้อง ไปอ่านก่อน ซอง เกือบจะครึ่งปีได้บ่ หรือเกือบจะครบ 1 ปีแล้วพี่น้องคะ ซอง เดี๋ยวต้องปิด นี่ เรื่องผ่าตัด เรื่องที่แม่ต่ายได้เวลาผ่าตัดแล้วเนาะ แล้วแม่ต่ายอันออบุ๊กเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็บอกสาเหตุเพิ่นอีหยังจั่งซี้นะ เพราะว่าแม่ต่ายได้ลงเวลาจะผ่าตัดแล้วจั่งซี้เนาะ แล้วก็แม่ต่ายก็บอกสาเหตุว่าเป็นหยังแม่ต่ายคือผ่าตัดตอนนั้นยังบ่ได้อีหยังจั่งซี้ <coughs> บัดทีนี้หมอได้ใบจากหมอได้บัดนี้ บ่แม่นจากโรงพยาบาล จากหมออยู่โรงพยาบาลนั่นล่ะจ้ะ หมอใหญ่ ก็เลยบอกว่า ถ้าเธอมี เขาเรียกว่าหยัง เขาเรียกว่าหยังเนาะ คือจั่งแบบว่า อยากจะกู้ฟื้นขึ้นมาให้ผ่าตัดอีกจั่งซี้น่ะ เพราะว่าให้ภายใน 6 เดือนให้เธอตอบกลับมาจั่งซี้ล่ะ แล้วเขาก็พิจารณาให้เฮาไป คือจั่งไปเอ็กซเรย์อีกนะพี่น้องคะ คือแม่ต่ายมีปัญหาเนาะจ้ะ นำเส้นเนาะจ้ะ แล้วบัดทีนี้ภายใน 6 เดือน ถ้าบ่จั่งซั้นเฮาก็จะต้องไปให้หมอดำเนินการใหม่เนาะจ้ะเนาะ แต่นี่เพิ่นก็ยังจะให้คิวหนูภายในอีก 6 เดือนอีกอยู่จั่งซี้นะ เดี๋ยวหนูก็จะได้โทรไปเนาะจ้ะ ขนาดหนูยัง เขาเรียกว่าหยัง เขาเรียกว่าพัก เขาเรียกว่าหยังพี่น้อง พักรถไว้ก่อนบ่ หนูบ่รู้ว่าหยังภาษาไทยเขาเรียก คือจั่งซี้นะ คือแบบว่า อัน avvakta นะพี่น้อง คือจั่งภาษาสวีเดน avvakta เนาะ เรื่องการผ่าตัดอัน operation ของแม่ต่ายเนาะ หมอสิให้ไปผ่าตัด เรียนก็เรียน ลูกก็ยังน้อยๆ อยู่ ก็บ่ทันได้อยากผ่าตงผ่าตัดหยังดอกจ้ะ แต่เพิ่นก็ยังให้คิวเฮาอยู่ภายใน 6 เดือนอยู่ คือแบบว่าบ่ได้เอาเฮาออกนะเนาะจ้ะเนาะ ป๊าด กี่เดือนแล้วนี่ หนูนึกว่าเพิ่นเอาหนูออกจากระบบแล้ว แต่พอด้วยเฮามีปัญหาด้วยการอันที่เขาตรวจทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วเนาะ เพราะว่าเขาให้ทั้งเวลา แล้วก็โรงพยาบาลอีหยังที่เฮาจะผ่าตงผ่าตัดจั่งซี้ แบบว่าทุกอย่างมันมีอยู่แล้วนะ ในอันแบบ เขาเรียกว่าหยัง ระบบประวัติอีหยังจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ มันก็เอาคนออกยากจั่งซี้นะ เอาคนไข้ออกยากเนาะจ้ะเนาะ ก็ตามนั้นล่ะ แม่ต่ายก็ยังอันนั้นป่วยคือเก่า แต่อาจจะบ่ได้แสดงออกมาให้เห็นนั่นล่ะ ตามพี่น้อง <laughs> หมอสิเอิ้นไปผ่าตัดอีก <laughs> ภายใน 6 เดือน โอ้ย หนูสิหัวเราะหรือหนูสิฮ้องไห้พี่น้องคะ เรียนก็ยังเหลือเทอมสุดท้ายอยู่ หนูยังบ่ทันได้อยากผ่าตัดตอนนี้ แต่ถามว่าหนูปวดหนูอันนั้น หนูก็ยังกินยาคือเก่า มันคำว่าคำปวดคำเจ็บน่ะของหนูน่ะมันมีอยู่แล้วเนาะ จั่งซั้นเพิ่นจะเกือบเป็นปีแล้วนี่ เพิ่นยังบ่เอาเฮาออกจากระบบน่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันสะสมมานานน่ะเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มันเป็นนำเส้นระบบอิหยังจั่งซี้น่ะเด้ นะคะ กระดูก อันนั้นอันนี้หลายอย่าง เพิ่นจะผ่าตัดจากตั้งแต่หม่อง เขาเรียกหม่องต้นขาลงมาจั่งซี้นะ เพราะว่าถ้าสิเข้าไปหม่องนี้มันก็สินั่นแม่นบ่ล่ะ มันก็สิเป็นอันนั้น กระดูกอัน มันจะเป็นตัว L L1 L2 อิหยังจั่งซี้ เป็นกระดูกเป็นชั้นเป็นชั้นของมันน่ะเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ เนี่ย นั่นล่ะ แล้วหม่องอันนั้น หม่องนี้นะ ของแม่ต่าย หม่องเขาเรียกว่าหยัง หม่องเชิงกรานน่ะ มันเคลื่อนไหวนะพี่น้องคะ มันเคลื่อนไหว แล้วก็เนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ ก็ยังได้ดี เพราะว่าเพิ่นก็ยังรีพอร์ต ส่งจดหมายมา หนูก็นึกว่าเป็นปีแล้ว เพราะว่าหนูก็ติดต่อไปทางโรงบาลอีหยังเรียบร้อยแม่นบ่ล่ะจ้ะ แต่เขาก็ยังอันคอนเฟิร์ม เขาก็บ่ได้เอาดีดคนไข้ออกอีหยังจั่งซี้น่ะเนาะ คือแบบว่าถ้าอยากจะผ่าตัดก็ให้ติดต่อกลับไปภายใน 6 เดือนจั่งซี้นะ เพิ่นก็จั่งจะหาคิวใหม่ให้เฮา แต่ยังบ่ทันได้เอาเฮาออกจากระบบรักษาอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ก็ดีแล้วจ้ะ โอ้ จากโรงบาลใหญ่พุ้นเด้ พุ้นล่ะ จากโรงบาลใหญ่ นั่นล่ะจ้ะ บางทีบางอย่างแม่ต่ายมาทำคงทำคลิป แต่ก็บ่ได้บอกกันว่าหนูเจ็บอันนั้นอันนี้ ส่วนหลายหนูก็มีแต่บอกว่า <coughs> หนูเหนื่อย หนูอันนั้นอันนี้จั่งซี้นะ เพราะว่าถ้าเข้าไปลึกซึ้งอะ มันก็ลึกซึ้งอีหลีล่ะ มันก็จะเมื่อยทั้งโตเฮานำ แฮ่งคิดหลายนำเนาะ จั่งซี้เนาะ พี่น้องเนาะ ก็บ่อยากจะคิดหลายเนาะจ้ะ ก็อยากจะทำปัจจุบันให้มันดี ตอนนี้ก็เพิ่งก็เข้ามาบ้าน ก็จะทำให้ดีที่สุด แต่นี่ก็จะกินข้าวที่มีอยู่บ้านจ้ะ ก็จะหาแนวมาผสมกัน อันใดมีในตู้ skafferi หรือในตู้เย็นแม่ต่ายก็จะเอาออกมาทำเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะพี่น้องคะ ก็เป็นผลที่ดี หนักนำกระเป๋า อันสมุด โอ้ย ติดอ่างอีกแล้ว แม่ต่ายเป็นคนติดอ่างเด้อ แต่ก็การพัฒนาก็พัฒนาสมองอันติดองติดอ่างไปดำเนินทีละนิดทีละหน่อยก็ดีขึ้นอยู่จ้ะ สมุดนี่ก็หนักแล้วพี่น้องคะ ย่างอ้อมเมืองไปฮับลูก ไปแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วค่อยเจอกันใหม่